So, mask should be worn.
วันนี้เราจะพามาทานซูชิไดนะคะ ปกติเราจะไปตลาดปลาที่ซึกิจิ ซึ่งเป็นตลาดปลาเก่า อันนี้เรามาตลาดปลาใหม่นะ มันชื่อโทโยสุ แล้วก็เรากำลังมาตามหาซูชิไดกันอยู่
ถูกป่ะถูกร้านป่ะไม่รู้
ถูกละจนละถูกฝั่ง
ถูกฝั่งป่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีสองตึกไง
ใช่ใช่เราเดินถูกละเขาเขาตะกี้เขาชี้มาทางนี้
มันมีสองตึก
อ่ะเขาบอกให้ยืนตรงนี้ก่อน
ด้วยอ่ะ
อะไรนะคะคุณเอิร์กวันนี้ฝนตกใช่ไหม
วันนี้ฝนตกอากาศก็เลยเย็น
อ่าฝนตกอากาศก็เลยเย็น
เย็นมากเลย
เย็นมาก โอเค เรากำลังเดินมาฝั่ง restaurant area
หาร้านซูชิได้แล้วค่ะ
เราต้องหา
แล้วข้างหน้าเป็นเขียว
ซูชิไดซูชิได
เพราะว่ามันเดี๋ยวนะ
โอ้โหเต็มไปหมดเลยอะร้านไหนวะ ซูชิไดซูชิไดอ่ะรู้ละไปถามวิ่งไปถามรปภไหมไปถามที่รปภเขาไหมแป๊บนึงนะอ่าเราก็ถึงร้านแล้วนะซูชิไดเป็นร้านเขียวๆแบบนี้ เราก็ต่อคิวอยู่วันนี้ดูคิวแล้วไม่ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะรอนานเท่าไหร่ เราคิดไว้ในใจแล้วว่าเราอยากจะกินเป็นแบบโอมากาเสะไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูนะ โอเค วันนี้มาทานซูชิไดไม่ทันนะคะ ต่อคิวไม่ทันตื่นสาย เราก็ทานซูชิโชไปก่อน ซึ่งเราก็สั่งเป็นตัวนี้ โอมากาเสะ special มาดูกัน โอมากาเสะ special ก็จะมีปูมาให้อ่าโอเค เดี๋ยวลองมาชิมดูนะ เป็นไงบ้าง โอเค คำแรกนะคะ เป็นปูน่าทานมากๆ จะมีแค่อยู่ในเซตอย่างเดียว เป็นเซตโอมากาเสะ special ก็จะมีปู แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราแบบก็แอบขอเขาสั่งแยกได้นะ เพราะเอ่อคนข้างๆเนี่ยเขาไม่ได้กินเป็นเป็นเซต แล้วก็ลองขอเขาสั่งแยกดูเขาก็ให้ ก็ค่อนข้างใจดีมากเลยนะ ปูเป็นชิ้นๆเลย อร่อยมาก จริงๆไข่ปูนี้ไม่เคยกินนะกรอบๆกรุบๆแบบไข่แบบสดๆอย่างเงี้ยไม่กิน ไม่เคยกิน อืม อร่อยดี Yellowtail โอเค อืมอร่อย อันนี้เป็นสาหร่ายญี่ปุ่น ได้ วาซาบิ Thank you สาหร่ายก็อร่อยมาก ฮามาจิ Yellowtail
หนูล้างมือหรือยัง
อ๋อ อืม Yellowtail เขาหวานมาก อืม สดหวานอร่อย สดอืม คำต่อไปนะคะโฮตาเตะ อืม เนื้อเด้งมากนะโฮตาเตะ อร่อย อืม เนื้อเด้งมากๆ ปลาเขาสดอ่ะ สดอร่อยเลยไปได้ เดี๋ยวเราจะทานไล่เลยนะสามตัวของทูน่ามีทูน่าธรรมดา แล้วก็มีชูโทโร่แล้วก็โอโทโร่ อ่ะเราเริ่มจากที่มันน้อยหน่อยก็คือทูน่าธรรมดา เอาอะไรครับเอาอะไรไหม เอ็มแล้วเหรอ
อ้าวก็ดูเชฟ
จิ้มได้นะเอาอีบิไหม เอาไหม อ๋อเดี๋ยวมีอุนิ แล้วก็ชูโทโร่ อืม เดี๋ยวชูโทโร่นี่เนื้อนุ่ม อืมเนื้อนุ่ม เรากำลังไล่ระดับความมันของปลาอยู่นะ และพี่ใหญ่ของเราที่มันที่สุดคือ โอโทโร่ อืม นุ่ม นุ่มมาก ละลายในปาก อันนี้คือปลาญี่ปุ่น ชื่อกินมาไดหรือคนไทยจะชอบพูดว่า กินไม่ได้ เหนียวเหนียวนุ่มๆ
เอาไข่อันหนึ่งเดียว
ต่อมานะคะ อิกะ อิกะก็คือปลาหมึก อืม อร่อย ถ้าเป็นอิกะ มันแบบ ปกติปลาหมึกมันจะเคี้ยวยาก มันจะเหนียวใช่ไหมแต่อิกะเนี่ยมันจะไม่เหนียว มันเคี้ยวไปปุ๊บเนื้อมันยุ่ยไปเลย อร่อย คำต่อมานะจ๊ะ แครม หอย อืม กรอบอร่อย คำนี้เด็ดมาก อืม กรอบ หวาน คนไทยชอบกินอะไรกรอบๆ เราก็ชอบกินกรอบๆ อืม อร่อย โบตันอิบิ กุ้งหวาน อันนี้จะเป็นเมนูโปรดของหลายๆคนแน่ๆ ชิมแล้วนะ อืม อืม อร่อย และก็คำโปรดที่สุด อูนิจ้า ไข่หอยเม่น อืม เค็มๆหวานๆ พูดคำเดิม ของโปรดอีกแล้ว อานาโกะปลาไหลปลาไหล อือหือ